สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สามสหายดัชนีหุ้นสหรัฐทั้ง Dow Jones เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ต่างก็ทำ new high จากการที่เฟดได้มีมติคงอัตราดอกเบี้ยตามคาด และส่งสัญญาณแสงสว่างปลายอุโมงค์จากการสัมภาษณ์ของคุณพาวเวลที่อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย สาม ครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ ซึ่งการสัมภาษณ์ของประธานเฟดครั้งนี้ ถือว่ามีความ dovish มากขึ้น ทั้งนี้ครับ เชื่อว่าทางเฟดกำลังรอข้อมูลเศรษฐกิจเพื่อมายืนยันความมั่นใจมากกว่านี้ ก่อนที่จะมีการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรก ส่วนการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือ dot plot จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่เฟดยังคงส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยจำนวน สาม ครั้งในปีนี้ โดยจะเป็นการปรับลดครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวมกันทั้งสิ้นที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงจากเดิมที่ส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ย สาม ครั้งในการประชุมเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ครับ นอกเหนือจากนี้ เฟดได้มีการปรับเพิ่มตัวเลขคาดการณ์การขยายตัวของ จี ดี พี สหรัฐขึ้นสู่ระดับ สองจุดหนึ่ง สอง และ สองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมคาดการณ์ที่ระดับ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดแปด และ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้จนถึงปี สองพันยี่สิบหก ตามลำดับครับ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของฝั่งสหรัฐ โดยการปรับตัวเลข จี ดี พี ที่สูงขึ้นไม่น่าจะส่งผลสำคัญต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ขึ้นอยู่กับว่าจะลดเมื่อไหร่ และด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ ซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจข้างหน้าครับ ในขณะเดียวกัน เฟดได้มีการคาดการณ์อัตราว่างงานไว้ที่ระดับ สี่ สี่จุดหนึ่ง และ สี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก จากเดิมคาดการณ์ที่ระดับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปีนี้ถึงปี สองพันยี่สิบหก ครับ สำหรับข้อมูลการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่อ้างอิงจาก ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู ตลาดให้น้ำหนักที่ หกสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยในเดือน หก ที่จะถึงนี้ ซึ่งปรับขึ้นจากช่วงสัปดาห์ก่อนที่ตลาดให้น้ำหนักไว้ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นตลาดมองว่าภาพรวมการเคลื่อนไหวของอัตราดอกเบี้ยในฝั่งของสหรัฐปีนี้ คาดว่าเฟดจะมีการปรับลดดอกเบี้ยทั้งหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีจำนวนการปรับลดมากกว่า สี่ ครั้ง สูงกว่าที่คุณพาวเวลได้มีกล่าวไว้ในการสัมภาษณ์ล่าสุดครับ ในส่วนของข้อมูล technical ของดัชนี NASDAQ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ถือว่าดูดีทั้งคู่ครับ โดยในฝั่งของภาพดัชนี NASDAQ จะเห็นได้ว่าดัชนีเลือกที่จะไปต่อ ส่งผลให้ไม่เกิดสมมติฐาน Head and Shoulder Pattern ซึ่งเป็นรูปแบบราคาที่บ่งบอกว่าหุ้นจะไม่กลับตัวเป็นขาลงนั่นเอง ในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยดัชนี NASDAQ ยังคงบ่งชี้ถึงแนวโน้มขาขึ้นที่จะดำเนินต่อไปครับ ในฝั่งของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะเห็นได้ว่าดัชนีมีการทำจุดสูงสุดใหม่อีกครั้ง ซึ่งทำให้ไม่เกิด rising wedge pattern หรือรูปแบบที่บ่งบอกถึงสัญญาณแนวโน้มขาลงครับ เส้นค่าเฉลี่ยยังคงบ่งชี้ถึงแนวโน้มขาขึ้นเช่นกัน รวมถึงโมเมนตัมที่เป็นบวกด้วยครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ควรจับตามองในสัปดาห์นี้ จะเป็นดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ พี ซี อี ที่จะมีการประกาศในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นี้ครับ เนื่องจากการที่เฟดให้ความสำคัญกับดัชนีนี้เป็นพิเศษ เพราะเป็นดัชนีที่สามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค และครอบคลุมราคาสินค้าและบริการในวงกว้างมากกว่าดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ครับ สุดท้ายอัปเดตกันนิดนึงในฝั่งของค่าเงินบาทนะครับ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาค่าเงินบาทไทยทำจุดอ่อนค่าที่สุดในรอบ ห้า เดือน แตะระดับ สามสิบหกจุดสี่แปด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ อ่อนค่าในทิศทางเดียวกับสกุลเงินอื่นๆในเอเชีย กดดันจากดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่า และเศรษฐกิจสหรัฐที่แข็งแกร่งต่อเนื่องครับ และในสัปดาห์ที่ผ่านมา นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิหุ้นและพันธบัตรไทย สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท และ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท โดยทาง KBank Capital Markets คาดว่าเงินบาทแกว่งตัวในทิศทางอ่อนค่า มีโอกาสทดสอบระดับ สามสิบหกจุดหกห้า และ สามสิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐตามลำดับครับ สุดท้ายกับ สาม บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเราเช่นเคยนะครับ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก แนะนำ Buy on Dip หุ้นเทคสหรัฐผ่านกองทุน เค ยู เอส เอ แม้ว่าหุ้นสหรัฐจะปรับตัวขึ้นมามากแล้ว แต่เนื่องด้วยความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อตลาดหุ้นสหรัฐยังแข็งแกร่ง บวกกับยังมีอัพไซด์จากการลดดอกเบี้ย และการเติบโตของกำไรสุทธิ จึงคาดว่าจะช่วยหนุนให้ไปได้ต่อครับ ข้อ สอง ทยอยเข้าลงทุนในกลุ่ม Income ซึ่งนอกจากจะได้ประโยชน์จากบอนด์ยิลด์ปัจจุบันที่อยู่ในระดับค่อนข้างสูงแล้ว กลุ่มนี้อาจได้รับปัจจัยบวกเพิ่มเติมจากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่จะมีการปรับลดลงในช่วงกลางปีนี้ ข้อสุดท้ายครับ เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลายๆสินทรัพย์ ผ่านกองทุนผสม ทั้งกองทุน K All Road K All Growth และ K All Enhance เป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตราว ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะได้ประโยชน์จากการลงทุนทั้งในหุ้นและตราสารหนี้ รวมถึงการเพิ่มอัตราทดในช่วงที่ตลาดผันผวนต่ำครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ